สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ตอบคอมเมนต์นะครับมีพี่น้องเพิ่นถามเข้ามาเพิ่นว่ารถนะครับไปใส่ไส้กรองอากาศมาแล้วผลปรากฏว่ารถมีอาการเร่งบ่ขึ้นควันดำนะครับมันเกิดได้จากสาเหตุอะไรนะครับเพื่อนๆทุกท่าน นะครับสิ่งแรกนะครับที่เรามักจะพูดถึงเลยนั่นก็คือเรื่องของก๊อกน้ำมันเป็นหลักนะครับเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คด้วยว่าก๊อกน้ำมันของเราทำงานปกติดีหรือไม่นะครับโดยเฉพาะนะครับก๊อกน้ำมันนะครับที่มีสายดูดที่เป็นก๊อกน้ำมันแบบแวคคัมนะครับที่มีสาย2สายเข้าไปที่ตัวก๊อกแบบนี้ นะครับสายเส้นเล็กนะครับสายเส้นเล็กหรือว่าสายเส้นล่างจะเป็นสายแวคคัมหรือว่าสายดูดนะครับถ้าหากว่าก๊อกน้ำมันของเราเสียนะครับน้ำมันจะลงมาทางสายดูดแล้วก็ไหลเข้าไปที่นะครับตัวเครื่องเลยนะครับไหลเข้าไปที่ตัวเครื่องโดยตรงนะครับ โดยที่น้ำมันไม่ได้ผ่านคาร์บูเรเตอร์แต่อย่างใดนะครับผลก็คือจะทำให้รถของเรามีอาการส่วนผสมหนาเร่งไม่ขึ้นควันดำนะครับทุกท่านนะครับดังนั้นให้ถอดสายดูดออกมาเอาปากดูดดูนะครับถ้าปากดูดดูมีอาการขมมีอาการเฟื่อนลิ้นนะครับมีกลิ่นน้ำมันเบนซินลงมาที่สายดูดตรงนี้นะครับก็แสดงว่าก๊อกน้ำมันของเราเสียนะครับเพราะว่ารถบางคันนะครับมันยังไม่เสียถึงขนาดที่ว่าน้ำมันไหลลงมาตรงๆนะครับแต่ว่าเจอแรงดูดนะครับมันก็จะมีไอน้ำมันไหลลงมานะครับสำหรับสายดูดนะครับที่มาเข้าตัวก๊อกนะครับก็ให้ทุกท่านได้ทำการตรวจเช็คเลยนะครับ รถหลายๆรุ่นเนี่ยนะครับมักจะมีปัญหาเรื่องของก๊อกน้ำมันเสียก๊อกน้ำมันเสื่อมตามสภาพตามอายุการใช้งานนั่นแหละนะครับนี่นะครับก๊อกน้ำมันมันก็อยู่บริเวณใต้ถังนะครับ นะครับยกเว้นตระกูลเวฟร้อยเด้อนะครับตระกูลเวฟร้อยไม่มีนะครับอ้าวลำดับต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของไส้กรองอากาศ รถหลายๆคันนะครับประสบปัญหานะครับเรื่องของเร่งไม่ขึ้นนะครับหลังจากที่ บางทีนะครับเราอาจจะไปทำการซื้อไส้กรองอากาศมาใส่ใหม่นะครับเพราะว่าไส้กรองตัวเก่ามันชำรุดเสียหายนะครับ ปัญหาของไส้กรองอากาศนะครับมันก็เกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรองแท้ไส้กรองเทียมนะครับหรือว่าเป็นไส้กรองตัวเก่าของเรานี่แหละเอาละนะครับเมื่อไส้กรองของเราอุดตันแน่นอนครับอากาศมันไม่เข้านะครับอากาศเข้าไม่พอนะครับในขณะที่น้ำมันยังคงจ่ายเท่าเดิมกลายเป็นส่วนผสมหนา นะครับก็มีอาการควันดำเร่งไม่ขึ้นพอถอดกรองออกนะครับอากาศมันเข้าเยอะมันก็เร่งขึ้นได้นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในส่วนของกรองอากาศมันก็จะมีอยู่2กรณีนะครับทุกท่านนะ กรณีที่1นะครับเป็นไส้กรองใหม่นะครับเป็นไส้กรองใหม่นะครับผมเคยเจอปัญหา เอาไส้กรองของใหม่แกะกล่องนี่แหละวงเล็บของเทียมของก๊อปนะครับพอเอามาใส่ปั๊บนะครับใส่เข้าไปนะครับผลปรากฏว่ารถเร่งไม่ขึ้นนะครับแล้วนะครับผมก็ถอดกรองอากาศออกนะครับก็ถอดออกมันก็เร่งขึ้นเป็นปกติถอดออกถอดเข้าอยู่หลายรอบนะครับผมก็มองดูมันก็เป็นไส้กรองอากาศของใหม่แต่ทำไมมันเร่งไม่ขึ้นนะครับสุดท้ายผมก็เลยเอานะครับไส้กรองตัวใหม่นั้นไปเป่าลมนะครับพอเป่าลมเสร็จนะครับเอาไปประกอบผลปรากฏว่าเร่งได้เป็นปกติอย่างนี้ก็มีนะครับสาเหตุมันน่าจะเกิดมาจาก ในโรงงานที่เขาผลิตไส้กรองนะครับมันฝุ่นเยอะฝุ่นละเอียดนะครับมันอาจจะวิ่งเข้าไปอุดตันรูทางเดินอากาศนะครับที่ไส้กรองนะครับเราเป่าออกก็จบนะครับทุกท่าน ในส่วนของประเด็นที่2นะครับเรื่องของไส้กรองอากาศมันก็จะมีอีกหนึ่งอาการก็คือนะครับไส้กรองอากาศเนี่ยมันดักฝุ่นไม่ได้เป็นไส้กรองอากาศแบบบางนะครับ ช่องทางเดินอากาศมันเยอะนะครับมันก็มีส่วนทำให้นะครับอากาศมันเข้าเยอะนะครับพออากาศเข้าเยอะน้ำมันจ่ายเท่าเดิมกลายเป็นรถส่วนผสมบางพอรถส่วนผสมบางมันก็เร่งไม่ขึ้นเร่งไม่ได้เช่นกันนะครับมันจะเป็นเร่งบูบูวาบนะครับทุกท่านนะเอานะครับเรามาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคาร์บูเรเตอร์นะครับในตระกูลเวฟร้อยมักจะมีปัญหาเนี่ยไอ้ท่อดำๆที่มาเข้าคาร์บูเรเตอร์เนี่ยสายน้ำมันที่มาเข้าคาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับอันนี้ไม่ใช่สายน้ำมันนะ เป็นสายอากาศเป็นท่ออากาศนะครับท่อตรงนี้นะครับมักจะอุดตันในรถตระกูลเวฟร้อยนะครับเวฟร้อยมักจะอุดตันเด้อพี่น้องเด้อนะครับดังนั้นนะครับให้ถอดออกมาแล้วก็เอาลมเป่าด้วยเพราะว่าสายตัวนี้มัน จะต่อไปที่กรองอากาศตัวเล็กนะครับ ออกจากกรองอากาศตัวเล็กถึงจะไปเข้ากรองอากาศตัวใหญ่นะครับที่ไส้กรองนะครับเนี่ยท่อตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเอาลมเป่าด้วยก็แล้วกันนะครับเอานะครับเรามาดูนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เกิดปัญหาที่มักจะเกิดปัญหาขึ้นภายในคาร์บูเรเตอร์นะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่านะครับในรถคาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เวลาที่เราไปล้างคาบูมานะครับเนี่ยไอ้นมหนูเสานมหนูตรงนี้นะครับ มันมักจะหลุดนะครับมันมักจะหลุดนะครับเคยเจออยู่นะครับไม่รู้ไปประกอบมาจากที่ไหนนะครับ นมหนูหลุดนะครับมันก็สตาร์ทติดได้นะครับสตาร์ทติดได้นะครับแต่เร่งได้นะครับเร่งได้แต่ถ้าถอดกรองออกจะวิ่งได้อยู่ประมาณ 30-40 นี่แหละนะครับบริโภคอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับเป็นหอบเลยนะครับปานไฮลงหูหนูครับพี่น้องนะครับกินควันดำนะครับถ้านมหนูตรงนี้หลุดนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็ฝากไปพิจารณาเรื่องของนมหนูหลุดด้วยนะครับเอานะครับลำดับต่อมาก็คือเราจะพูดถึงเรื่องของระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์นะครับโดยปกติน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์นะครับจะไม่เกินฝาถ้วยนะครับจะไม่เกินฝาถ้วยหรือว่าครึ่งหนึ่งของคาร์บูเรเตอร์นั่นแหละเมื่อเราประกบเข้าไปนะ ในกรณีที่เราทำการตรวจเช็คก็นะครับเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะครับวิธีการตรวจเช็คระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์ก็ย้อนกลับไปดูได้นะเนี่ยนะครับโดยปกติน้ำมันมันจะอยู่ประมาณเนี่ยรอยต่อนะครับ จะอยู่ประมาณรอยต่อของคาร์บูเรเตอร์นะครับถ้าเป็นตระกูลเวฟก็จะอยู่ประมาณหัวน็อตนะครับหัวน็อตด้านล่างนะครับหัวน็อต ยึดก้นคาร์บูเรเตอร์นั่นแหละนะครับถึงจะพอดีนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าของเวฟนะครับ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับอยู่ครึ่งหนึ่งก็ถือว่ารับได้นะครับแต่อย่าเกินครึ่งหนึ่งของคาร์บูเรเตอร์ก็แล้วกันนะครับถ้าหากว่าน้ำมันมันเกินคาร์บูเรเตอร์ขึ้นมานะครับถ้าน้ำมันเกินคาร์บูเรเตอร์ขึ้นมา บางทีนะครับน้ำมันมันไม่ล้นทิ้งนะครับบางทีน้ำมันมันไม่ล้นทิ้งนะครับ น้ำมันนะครับมันไม่ล้นทิ้งถ้ามันล้นเกินขึ้นมาเพื่อนๆสังเกตไหมว่าถ้ามันล้นเกินขึ้นมานะครับเนี่ยมันอยู่ตรงกันกับท่อน้ำมันเลยนะครับกับรูทางเดินน้ำมันเลย รูทางเดินน้ำมันแล้วก็อากาศนะครับทุกท่านนะมันจะล้นมาตามรูทางเดินอากาศนี่แหละนะครับถ้าหากว่า ระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์มันสูงเกินไปนะครับทุกท่านดังนั้นก็ไปพิจารณาเรื่องของนะครับเข็มลูกลอยแล้วก็ชุดลูกลอยนะครับเชื้อคาร์บูเรเตอร์มันปิดน้ำมันไม่อยู่มันก็เลยทำให้ระดับน้ำมันสูงเกินพิกัดนั่นเองนะครับแล้วมันก็จะไหลไปตามรูทางเดินอากาศนะครับแล้วก็เข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับทำให้รถของเรามีอาการส่วนผสมหนาเร่งไม่ขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งปัญหานะครับที่เราได้เจอกันบ่อยๆนะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้กันนะครับว่าในรถรุ่นใหม่ๆปีใหม่ๆออกมานะครับที่คาร์บูเรเตอร์จะมีวาล์วตัดอากาศอยู่เนี่ยนะครับมันจะมีตาตุ่ม2ตาตุ่มแล้วก็มีน็อตยึดอยู่ 2-3 ตัวเนี่ยนะครับตาตุ่มแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าวาล์วตัดอากาศนะครับเวลายกคันเร่งมันจะตัดอากาศแล้วมันจะเพิ่มน้ำมันเข้าไปนะครับน้ำมันส่วนนี้จะเข้าไปชโลมหัวลูกสูบแล้วก็ชุดวาล์วนะครับหลงเหลือจากการเผาไหม้ก็จะไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับแคตตาไลติกนะครับทุกท่านนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้างในเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับว่าไอตัวนี้มันเกี่ยวข้องยังไงนะครับเมื่อกี้คลายปุ๊บกระเด็นออกมาปั๊บเลยนะครับนี่นะครับโอริงอยู่นี่ครับพี่น้องนะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าวาล์วตัดอากาศก็คือแผ่นดำตัวใหญ่นั่นแหละนะครับนี่ที่ผมกำลังแคะอยู่ตอนนี้นะครับตัวนี้นะครับ วาล์วตัดอากาศตัวนี้ถ้าหากว่าเกิดการรั่วซึมนะครับมันจะไม่ตัดอากาศให้เรานะครับ นี่แหละนะครับมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของควันดำนะครับมันไม่ใช่ว่ามันไม่ตัดอากาศนะครับมันไม่เปิดทางมันไม่ไปเปิดไปปิดทางเดินน้ำมันนะครับมันก็เลยทำให้เกิดอาการส่วนผสมหนาได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะสำหรับแผ่นแวคคัมตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราถอดออกมาแล้วก็ไปส่องใส่แดดก็แล้วกันนะครับส่องใส่แดดดูว่ามีแสงลอดไหมถ้ามีแสงลอดก็ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับทุกท่านนะครับมีแยกขายแล้วทุกวันนี้นะครับสำหรับวาล์วตัดอากาศที่อยู่ด้านข้างของคาร์บูเรเตอร์นะครับรถรุ่นเก่าๆมามันมักจะขาดเสียหายเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับรถที่เป็นใบโช้คนะครับที่เป็นใบโช้คที่เป็นโช้คเหมือนของเวฟนะครับระวังนะครับลูกโช้คเสียหายนะครับลูกโช้คเสียลูกโช้คปิดไม่สนิทนะครับในรถหลายๆรุ่นที่เป็นโช้คมือเนี่ยนะครับโช้คปิดไม่สนิทนะครับมันก็นะครับทำให้เกิดอาการส่วนผสมหนาเร่งไม่ขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านดังนั้นนะครับฝากให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกโช้คแบบชักหรือว่าลูกโช้คแบบ ใบลิ้นเร่งเหมือนของเวฟนะครับลูกโช้คใบลิ้นเร่งเหมือนของเวฟนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะถ้าสปริงดึงรั้งมันขาดนะครับเวลาเราเร่งเครื่องใบโช้คมันจะวิ่งมาปิดหน้าคาร์บูเรเตอร์เองนะครับดังนั้นให้ทำการตรวจเช็คตามที่ผมกล่าวมานะครับ